อื่นแดงอยู่เลยครับ
ถ่ายผ่านกล้องโทรทัศน์ครับเมฆเยอะ
ที่อยู่ฝั่ง
ผม มั้ง
มีแสงนี่มันยังซูมได้มันยังโฟกัสได้ไงตอนนี้ไม่
ชัดมากอยู่ขอนแก่นมองไม่เห็นโอ้เสียใจด้วยครับเสียใจด้วยนะ อืม สวัสดีคนดู หกพัน คนด้วยนะครับสุโขทัยไม่ชัดเลยไม่แน่ใจว่ามีเมฆหรือเปล่าฮะ อ่า อีกประมาณสอง
ใน ใน
ขอขอดูสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะลงไลน์ละ
โอ้โห
ทุกท่านที่
อยู่
มีตะกร้าไหมคะ
ตะกร้าเป็นอย่างเนาะ
เมื่อกี้มีคนมาซื้อขวดแต่ ในไลฟ์สด
เนตรวงแหวนอ๋อนั่นแหละผมกำลังคิดเลยอิทาจิคือเนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผา ใช่ใช่ใช่
เบียวเปิดเนตรไหมครับ
ดูด้วยตาดูได้เลยครับถ้าจะดูด้วยตาเปล่าตอนนี้ก็เห็นนะครับ
แดงทั้งฟ้าแล้วเนี่ย
ใกล้จะเต็มดวงแล้วครับมี มีแสงอยู่อีกนิดหน่อย
นี่ฮะ
อ่า
มันเบี้ยว
โต๊ะหน่อยอะออกไปเราหูออกไป
โอ้คุณดูสิมันเริ่มแล้วนิดเดียวจะเต็มละ อาจารย์
ตอนนี้ก็ผม
ใจเย็นนะ
ที่
น่าจะอยู่ไม่
แสง
โรงเรียนต่อครับ อาวูเริ่มหอนละ
นี่ไงพี่กิฟก็ไล่
หวยได้ยังคะ เอาแล้วแต่คนมองเลยครับ
ไอ้กิฟมันมันได้ของดีอะไอ้กิฟอะ
แล้วแต่คนมองเลยครับ ดูได้ตาเปล่า
ตอนนี้เห็นแต่ดอนเอ่ยเครื่องบินที่ดอน
อ่าถ้าตัวหนังสือบังเนี่ย กดหน้าจอค้างแล้วกดจอวะจอเปล่าครับ ฝน เบลอ
เบอร์ค่ะเบอร์
เบอร์อาจารย์ก๊อฟครับเบอร์จริง
ฮะบางที่ไม่บังแต่หลายที่เนี่ยจะชัดแล้วนะตอนนี้เนี่ยเข้า total eclipse
เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นดวงจันทร์แบบ เห็นสีแดงอ่ะ
จนจบ ทั้งหมด ทั้งมวลของวันนี้นะครับ
รอก่อนนะอันนี้เอากล้องยกเข้าที่ร่มอยู่ เดี๋ยวฝนตกไม่ได้ไม่ได้
แกค่อนข้างออก
เนี่ย
เออนะ
Qua TikTok thì
แกนอะไรอย่างสักอย่างแต่น่ะ